คุณเห็นอะไรในเด็กเหล่านี้
เราเห็นอย่างนี้เราก็รู้อยู่แล้ว รู้ไหมคิดไปเรียบร้อยแล้วคืออะไร
เด็กที่หลับในห้องเรียน
อย่างนี้เขาเรียกว่าชนชิงตีชิง สองหีคืออะไร
คือลือน่ะ
สองหีคือ double หีสะใจหนีไปละ แม่เดินมาดูที่เนี่ย อะไรมันอยู่ในรถ นี่ หยิบออกมา
เด็กที่ชอบ
ชอบหี
ไอ้ควยยาวยัดอร่อยยัดเก่ง เงียน
เกิดจากอะไร
เพราะมันกินถั่งเช่าแล้วมันคัน
เวลามึงไปทำอย่างนั้นมึงเคยพูดว่าน้องจ๋าแหกหีให้พี่เลียหน่อย
<laughs> ผมไม่เข้าใจจริงเลย ดูธรรมะธรรมโมมั่งดี
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์ มันเป็นแบบนี้
จัดมาดิ
เมื่อกี้ที่อาจารย์แกล้งทำ ให้พวกมึงดูว่าเนี่ยกูวนอยู่ตั้งนานกูยังไม่ล้มเลยพอมาตรงนี้กูแกล้งให้มันล้มเข้าใจไหมเพื่อสอนพวกมึงอะไร
คุณเห็นอะไรในเด็กเหล่านี้ สำหรับผม ผมเห็น
เฮ้ย
อนาคต
สองหีคือ double หี
ว่าเด็กคนหนึ่ง สามารถเติบโต เป็นนายช่างฝีมือดี เป็นเจ้าของกิจการ
มองได้ไหมรุ่น
เป็นหัวหน้าช่างเทคนิค
The whole engine would be lighter if we change this part.
เป็นฝีมือชน ที่จะช่วยพัฒนาประเทศต่อไปผมเชื่อในตัวพวกเขา
เฮ้ย
ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข
ครับ